ไปดูกันที่อีกจังหวัดหนึ่งครับที่จังหวัดตากซึ่งก็จัดโครงการสานพลังครอบครัวไทยใส่ใจผู้สูงอายุเช่นเดียวกันซึ่งแต่ละงานนี้เนี่ยเป็นการสืบเนื่องไล่เลียงจากเมื่อสักครู่เรื่องการสำโนประชากรนะครับที่จังหวัดสุโขทัยมาที่จังหวัดตากเองสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากนะครับจัดโครงการนี้ขึ้นเนี่ยเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ทางด้านของพม.จังหวัดตากเนี่ยให้ข้อมูลนะครับว่าสืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ 13 เมษายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันผู้สูงอายุแต่เนื่องจากในปัจจุบันนี้เนี่ยมีเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ขึ้นทำให้ต้องงดการจัดงานดังกล่าวไป จึงได้จัดโครงการสานพลังครอบครัวไทยใส่ใจผู้สูงอายุปี 63 ภายใต้แนวคิดเตรียมพร้อมคนไทยสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพกิจกรรมเนี่ยประกอบไปด้วยการถ่ายทอดภูมิปัญญาการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอัตลักษณ์ต่างๆซึ่งผู้สูงวัยถือได้ว่าเป็นคลังปัญญาผู้สูงอายุการนำเสนอวิดีทัศน์ต่างๆเป็นการเติมเต็มความรู้ก่อนเตรียมรับเป็นผู้สูงวัยอย่างเต็มตัวจากนั้นเองนะครับก็จะมีการเรียกได้ว่าสรุปรวมแล้วว่าจังหวัดตากเนี่ยมีผู้สูงอายุกว่า 84,000 คนคิดเป็นร้อยละ 12.61 ดังนั้นเนี่ยการเตรียมรับสังคมผู้สูงวัยในอนาคตไม่ใช่สิ่งเกินที่จะคาดคิดกันแล้วนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเวลาเดินไวนะคุณมินคะ
ไม
อีกไม่นานใช่ไหม <laughs> ต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยผู้สูงอายุ
่อย่าหันมาทางนี้อย่าหันมาทางนี้
20% ของประชากรทั้งหมดเพิ่มขึ้นจากเมื่อ
ครับ
10 ปีที่แล้วเท่าตัว
เป็นคลังปัญญาขนาดใหญ่เพราะสูงวัยจะมีประสบการณ์มากนะครับ
ค่ะ